สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินปลาแซลมอนกันนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับ ดาว อัพ
อ่ะ
Up and Down Channel วันนี้เราจะมากิน แซลมอนค่ะทุกคน หุยดูดิ มากินกันเลยนะคะ
ค่ะ
คุณเห็นอันนี้ไหม นี่
กินเลยใช่ไหม นอนคนนอนอยู่ก็ปลุกขึ้นมา
สาหร่าย สาหร่าย บอกทำไมเขาก็รู้
หลับ หลับใช่ไหมยังไม่ตื่นใช่ไหม ตัวเองอะ
หลับไปดิ
ท้องร้อง
ร้อง ท้องบอกว่า เอาอะไรเข้าไปในท้องมั่ง ห่อปลาได้ปะ น้ำจิ้มมันเด็ดจริงๆอ่ะ น้ำจิ้มไม่อร่อยนะจบ อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา เหรอ
Yes.
โห
เฮ้ย เราไม่มีช้อน
โอ้ เจ็บคออ่ะ ก็เจ็บเพดานอ่ะเวลากลืนอ่ะ
ไม่เป็นหรอกจ้ะ
อืมเจ็บมากเลย
เจ็บมากเลยเปล่า
น่าจะเจอกิน กินเบียร์อย่างงี้ เป็นตลอดเลย อืม
นี่นะคะทุกคน ว้าวแต่คำแรกเราจะให้ สามีนะคะ
โอ้โห
อ่ะมาป้อน
ยังไม่โอ้โห
อ่ะอ้าปาก
มันเจ็บมันเจ็บเพดานอ่ะ
อ่ะซูมซูมซูม อ่ะ
มันเจ็บเพดานจริง
อ่ะ
อืม อืม อืม
ตื่นไหม
โอ้
คำแรก เจอไอ้นี่เข้าไป
โห ไม่เอา
ฉุนแรงตื่นเลย นี่นะ กลืนไม่ลง กลืนไม่ลงทุกคน กลืนไม่ลง อร่อยไหมล่ะ ตื่นไหมล่ะ ตื่นไหมทุกคน
โอ้กลืนไม่ลงเลยอ่ะ โอ้ถึงขั้นสำลักเลยอ่ะ
บาซาบิไงคะรู้จักไหม รู้จักหรือเปล่า ไปกินกันดีกว่าทุกคน แกล้งได้สมใจละ
ยิ่งเจ็บเพดานอยู่ เจ็บเจ็บคอด้านในด้านบน พรุ่งนี้เตรียมสแกนนิ้วเออสแกนนี่ได้นะ
อืม
โอ้ดาวทำให้เราเข็ดเลย
อืม อร่อยอร่อย อร่อย อืม เอาข้าวมาตัวเอง
ไม่เอาอันนี้คืออะไรแล้วก็
อันนี้จริงจังแล้ว น่าจะ
เอ๊ะไม่ใช่ก็อะไรวะนี่อะไร
ใช่นะ อุ้ยอุ้ย โต๊ะอีกสักคำนะคะทุกคน เอาไหมรอบนี้เราไม่แกล้งเอาปะ
ไม่เอาไม่เอาเราเก็บคันใหญ่เกินไป อือหือ ปลาปัง
อืม อืม อร่อย กุ้ง กับแซลมอน แช่น้ำปลา
แซ่บอีหลี
ลองก่อนนะทุกคนเราจะบอกว่า กินครั้งแรกไม่เคยกินเลย รสชาติเป็นไงไม่รู้อ่ะ นี่คือกุ้งนะ เฮ้ย เฮ้ย อืม ตอนแรกคือ เราไม่ค่อยชอบ เป็นอะไรวะ เดี๋ยวลองแซลมอนแช่น้ำปลาบ้าง อืม มันก็ธรรมดานะมันก็ ไม่ได้อะไรมากเฉยๆอะสำหรับเรา เราชอบกินอย่างนี้มากกว่า แน่ อร่อย ชอบแบบนี้มากกว่า โอเค
วันนี้เออครับไม่ขอพูด เอ็นมาก
เราซื้อหมดมาหมดโต๊ะเนี้ยประมาณหกร้อยกว่าบาทหกร้อยสามสิบกว่าบาทเนาะ
หกร้อยสามสิบสี่บาท
แต่คืออร่อยนะทุกคนอร่อย เราชอบกินอย่างนี้อย่างเงี้ย คือหลายๆอย่างผสมกัน เราโอเคแบบนี้ ไหนเราลองเอากุ้งแช่น้ำปลา มันเป็นแบบผสมอ่ะ คือ เป็นลองไหม
กุ้งมันรสชาติเดียวกันนะ
ก็เป็นต้องลองชิมแบบแต่เรากินเฉยๆเรากินแบบที่ไม่ได้เราเราจะลองกินแบบนี้บ้าง
ไม่เอาแต่เราไม่ชอบ เราดูแล้วก็มันไม่กินเราไม่ชอบเลย
สี เราจะลองกินแบบนี้บ้างเผื่อจะโอเคแต่เมื่อเรากินแบบตัวเล่นๆเฉยๆตะกี้นี้เรา ต้องมันเฉยๆอะ กินแบบผสมผสม เผื่อจะ
ไม่น่าเจ็บเพดานเลย
ร้อนไหนปะ
ไม่ใช่ร้อนในมันเหมือนตรงเกือบตรงคออ่ะ
นี่จะคนน้ำจิ้ม
มันมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้
แล้วก็คนน้ำจิ้ม อันนี้เราเอากุ้งแช่น้ำปลามาทำแบบนี้อุ้ยชิม
เราจะไม่กินคำเดียวนะเว้ยเรารู้สึกว่ามันลึก กัดอืม
อะไรก็ช่างที่อยู่รวมๆอร่อย
แม่มา
กูอิ่มอยู่เลยด่ะ
หนูหนูจะป้อนหนึ่งคำ มาตรงนี้
ผมยังกินได้นิดเดียวแม่
มาตรงนี้
ต้องมาอะไร
อุ้ย หกเลย มาตรงนี้หนึ่งคำ นี่นะคะคำนี้จะป้อนแม่นี่ฟินไหมตรงนั้น
อย่าแกล้งแม่นะเว้ย
มาแม่นั่ง นั่งก่อน
สามรักเลยนะ โอ้โห
อ้าม อืมฟินไหม
อร่อยมาก
ฟินป่ะ อืมสุดยอด สุดยอด
อืมสุดยอด
เอาไปให้มี เอออยู่อยู่ฟันหลอเฉยเลยกินจนฟันหักเลยเหรอ
เอ้า ก็บอกนะว่ามีอะไรเขาอ่ะตัวเองเขาอ่ะตัวเองเขาอ่ะตัวเอง
ปลา ปลาแซลมอนมันมีก้างเหรอวะ ฟันหักเลย
ไหนฟันใครหัก ฮะ
ไม่มีเสียงอื้อหือ
ฟันใครหัก
จานนี้นะ
ฉันชอบที่ อิ่มเอาเรื่อง
พอแล้วล่ะ มันแน่นๆเอียนๆยังไงบอกไม่ถูก
คาดว่าจะพอแล้วล่ะ
พอแล้วไป แยกย้าย
ถาดเนี้ย สองร้อยห้าสิบ อันเนี้ย น่าจะหนึ่งร้อยนะถ้าจำไม่ผิดหรือร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยร้อยห้าสิบไม่รู้จำไม่ได้ ก็ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวแช่ไว้ ไปแล้วนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Off and Down Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคน
ตาจะลืมไม่ขึ้นแล้วง่วง
ได้สู้ต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ